วันนี้จะเป็นรีวิวครอบกุญแจนะครับ งาน CNC นะครับ มีด้วยกัน 4 สีนะครับ จะเป็นทูโทนส้มดำนะครับ ทองดำ ตรงนี้แดงดำนะครับ ส่วนตรงนี้ จะเป็นน้ำเงินดำนะครับ งาน CNC ครับผม ก็ลักษณะของกุญแจนะครับ ที่เหมาะก็จะเป็นรุ่นแบบตัวสั้นนะครับ ภายในมันจะมีความกว้างอยู่ที่ 22 นะครับ คูณ 27 เรามาลองเปลี่ยนกันดู วิธีติดตั้งก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ตรงนี้เรามีหกเหลี่ยมมาให้ในชุดเลยนะครับใส่เป็นสีแดงแล้วกัน โอเค เรียบร้อยนะครับ ดูภายในนะครับ งานคมครับ CNC ก็ใส่แล้วก็จะมีพื้นที่อยู่ประมาณนี้ โอเคนะครับ ก็ยึดน็อตกลับเข้าที่เดิมครับผม ใส่พวงกุญแจนะครับพวงกุญแจเราก็มีจำหน่ายนะครับ ราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 129 บาทนะครับ โอเค เรียบร้อยครับผม ต่างกันเลย ต่างกันเลยนะครับจากตัวเก่า ก็ของใครที่แบบว่ายางเปื่อยละ รอยถลอกเยอะละก็มาใส่อย่างนี้ดีกว่า แต่งรถแล้วก็มาแต่งที่พวงกุญแจก็แต่งได้อีกนะครับ นี่นะครับพวงกุญแจนะครับ ก็เข้ากันนะครับในคู่สี โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ รีวิวสั้นๆนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากให้รีวิวสินค้าตัวไหนเพิ่มเติม อยากเห็นมุมไหนเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ